โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ พี่ก็จะมาประกาศอะไรสักหน่อยเนาะ ก็ อยากให้ทุกคนมี Discord อ่ะ อยากให้ทุกคนแบบว่าสมัคร Discord ให้ได้นะครับ แล้วก็เข้ามาใน Discord พี่นะครับผม ก็จะมีโค้ดแจกนะครับ ต่อเมื่อ อ่ายอดเติมนะครับ ถึงที่กำหนดนะครับ ก็จะมี เอ่อ การแจกโค้ดเพื่อคืนทุนให้ลูกค้าประมาณนั้นแหละ เออ เพื่อแบบคืนทุนอะประมาณนั้นแหละ คือแบบถ้าลูกค้าสุ่มเกลือใช่ไหม แล้วแบบ อ่า มียอดครบตามเป้าหมายนะครับผม ก็จะมีโค้ดแจกอยู่ใน Discord นะครับ ก็วันนี้แจกโค้ดไปแล้วนะครับ วันนี้พี่แจกโค้ดไปแล้ว อ่า ไม่ดิ แอดมินอีกคนหนึ่งอ่ะแจกโค้ดไปแล้วนะครับ แจกอยู่ใน Discord นะครับ แจกหกคนนะครับ โค้ดละยี่สิบบาทนะครับผม ก็ถ้าถึงเว็บถึงพันห้านะครับ ยอดเติมถึงพันห้านะ ก็จะมีการแจกโค้ดอีกนะครับผม แจกอยู่ใน Discord นะครับ เป็นโค้ดห้าสิบบาทนะ เออ เป็นโค้ดห้าสิบบาทนะครับผม แจกอยู่ใน Discord นะครับ แนะนำให้ไปสมัครมา แนะนำให้ไปสมัคร Discord มานะครับ หาวิธีสมัคร Discord ให้ได้นะครับ แล้วก็เข้ามานะครับผม เว็บพี่มีอะไร ตอนนี้ก็มีแค่ อ่า เป็น Fruit Battleground นะครับ เป็นขาย ไอ ดี สะอาดนะครับ มีหนึ่ง ไอ ดี นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ เป็น อ่า skill ครบนะครับ พร้อมเล่น พร้อมลุยได้เลยนะครับผม คือแบบ skill ครบประมาณนั้นอะเลเวล น่าจะจำไม่ผิดนะ เลเวลปัจจุบันนะครับ เลเวล อ่า หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับผม เออ นี่ครับ แล้วก็มีเซิร์ฟ V ให้เล่นด้วยนะครับ ก็มีตอนถ้าซื้อตอนเนี้ย ไม่ก็ถ้าซื้อภายในเดือนเนี้ย ก็มีเซิร์ฟ V พี่ให้เล่นด้วยนะครับผม เออ นะครับ ก็สามารถเข้ามาฟาร์มเลเวลที่เซิร์ฟพี่ได้ โดยที่ไม่มีใครกวนเลยนะ เออ ประมาณนั้นแหละเนาะ ก็อันนี้ก็ coming soon อยู่นะ ไอ้กล่องสุ่มหนึ่งบาทเนี่ย คือแบบพี่จะทำอยู่นะ ไอ้กล่องกล่องสุ่มหนึ่งบาทเนี่ย แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยหน่อยนะครับ เออ เปอร์เซ็นต์มันจะน้อยหน่อยเนาะ ก็เดี๋ยวพี่ค่อยทำเนาะ แล้วก็ก็จะมีสุ่ม RockFruit นะครับ ไอเซน วี สอง อิจิโกะนะครับผม ก็ห้าบาทนะครับ มีสุ่มแหวนเงาแหวนแสงครับผมสิบบาทนะครับ อ่า มี อ่า เดี๋ยวพี่จะกดเข้าอันนี้ให้ดูนะครับ อ่า เดี๋ยวพี่ทำอันนั้นด้วยนะครับ เอ้ย เดี๋ยวนะ เว็บล่มเหรอ อ๋อ ไม่นี่ เอ้า เดี๋ยวนะ รูปไม่โหลด what เอ้ย รูปหาย รูปหายเหรอ รูปไม่โหลด เออ อ่ะ เดี๋ยวพี่สุ่มเล่น <laughs> สักรอบหนึ่ง รูปหายไปไหนวะ เออ น่าจะบั๊กแน่นอนอ่ะ เออ นะ เดี๋ยวพี่จะทำกาชาผู้เล่นใหม่อยู่นะครับ อ่ะ ได้แหวนเงา เห็นไหม เดี๋ยวนะ อ๋อ ได้สองวง อ๋อ โอเค ได้สองวง ถือว่าคุ้มไหม คุ้มนะ พี่ว่ามันคุ้มนะ สองวงเนี่ย นี่ครับ อ่ะ ห้าสิบบาท สองวง พี่ว่ามันคุ้มนะ ถ้าเป็นแอดมินบางกลุ่มอ่ะ เขาขายวงละหกสิบเลยนะ ห้าสิบหกสิบ ประมาณนั้นอ่ะ เออ คือเดี๋ยวพี่จะทำไอ้นั้นอยู่นะ เดี๋ยวพี่จะทำ กล่องสุ่มมือใหม่นะครับผม ถ้าใครแบบเป็นผู้เล่นใหม่ของ RockFruit นะครับผม อ่า เป็นกล่องสุ่มมือใหม่ นี่ครับ ประมาณนั้นนะครับ กล่องสุ่มมือใหม่เลยนะครับ คือน่าจะสัก สามสิบบาทไหม สี่สิบ ไม่ก็สามสิบนี่แหละ ถ้าเป็นกล่องสุ่มมือใหม่นะ ก็จะเป็นเซตมือใหม่นะครับ อาจจะเป็นยี่สิบบาทก็ได้นะ เป็นเซตมือใหม่เลยนะครับผม ถ้าสุ่มได้ก็ได้เซตมือใหม่ไปเลยนะครับผม แต่ว่าก็อาจจะมีเกลือ เกลือ พี่ว่าเกลือคิดคิดว่าเป็นเซตโยรุหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าโยรุมันทำง่ายนะเออ ของเกลือที่สุดก็น่าจะเป็นโยรุแหละคิดว่านะ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะก็จะเอาของโลกหนึ่งอ่ะ เอาของโลกหนึ่งอ่ะมาใส่ใน อ่ากล่องสุ่มนะครับ เออ ประมาณนั้นแหละ ก็ฝากเข้า Discord ด้วยนะครับผมที่จะแจกโค้ดใน Discord เนาะ เออ นะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ